ประเทศเนี่ย ก็เป็นชื่อเป็นสຽงກັນຄືເກົ່າຫັ້ນແລ້ວ ບໍ່ແມ່ນໄລ່ເມຍໜີເດ້ ครับ ครับ เราเป็นภาษาอีสานก็ได้คือเจ้าอยู่ออกมาทุกคนแต่ก็
จะกินน้ำมันได้ แห้งหลายมันกินแห้งหลายกินหลาย
แม่ทัพภาคที่2นะครับได้กรุณากล่าวต้อนรับ
ไทยที่นับถือ บรรดาท่านคณะ
และผู้บังคับหน่วยทหารที่คณะร่วมเดินทางทุกท่านครับ ผมพลโทบุญสินภาคกลางแม่ทัพภาคที่2และครอบครัวรู้สึกเป็นเกียรติ และมี
การ จัดการเยือนประจำปี 2500
ครับอย่างสนิทสนมและอบอุ่น ต่อไปนี้ คณะทางการของฝ่ายลาว นอกจากข้าพเจ้า
นอกจากนี้รัฐบาลทั้งสองประเทศมีความเห็นว่ารัฐบาลไทยและลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน ภายใต้ความเป็นประชาคมอาเซียน ทหารที่ปฏิบัติงานในพื้นที่เป็นหัวหน้าชุด เพื่อแลกเปลี่ยน ข่าวสารด้านยาเสพติด
ได้อยู่ ขนาดไปอยู่ไสวะ เอา ขนาดไปหรือบ่เขา แม่นเลย
ได้แล้ว
ครับพร้อมครับหนึ่ง วิดีโอครับ ที่แรก จะได้ฮ้อนกันดีตะกล้องฮ้อน
ที่ห้องประชุมค่ายประจักษ์ศิลปาคมมณฑลทหารบกที่ 24 เขตเทศบาลนครอุดรธานีพลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคที่ 2 พร้อมด้วยพลตรีประเสริฐขาทิพพาธีผบ.มทบ 24 และคณะให้การต้อนรับพลตรีวันทองบุตรวงศ์รองหัวหน้ากรมใหญ่เสนาธิการกองทัพประชาชนลาวพร้อมด้วยคณะทหารสปป.ลาวเดินทางมาประชุมหารือและแนะนำตัวกับกองทัพไทยตามโครงการแลกเปลี่ยนการเยือนผู้นำหน่วยทหารตามความตกลงของคณะกรรมการร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนทั่วไปไทยลาวหรือ GBC ซึ่งในการประชุมหารือตามที่รัฐบาลไทยกับลาวมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันภายใต้การประชุมอาเซียนโดยมีความร่วมมือที่สำคัญคือการพัฒนาเส้นทางคมนาคมทางรถไฟและสะพานมิตรภาพนอกจากนี้รัฐบาลทั้งสองประเทศยังมีความเห็นว่ายาเสพติดเป็นปัญหาร่วมกันจึงได้มีความร่วมมือรักษาความสงบเรียบร้อยตามแนวชายแดนไทยลาวจัดตั้งชุดประสานงานประจำพื้นที่เพื่อแลกเปลี่ยนข่าวสารยาเสพติดซึ่งผู้บังคับหน่วยที่รับผิดชอบกำลังตามแนวชายแดนทั้งสองฝ่ายจะได้มีโอกาสพูดคุยและให้ข้อเสนอแนะในการแก้ไขปัญหาร่วมกันให้เกิดความมั่นคงตามแนวชายแดนและความสงบสุขโดยใช้เวลาในการประชุมหารือประมาณ 45 นาทีจากนั้นได้ลงมาถ่ายรูปร่วมกันจากนั้นแม่ทัพภาคที่ 2 ให้สัมภาษณ์ว่าจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในจังหวัดสระแก้วทางพื้นที่ชายแดนในอีสานตอนล่างไม่มีความกังวลอะไรและเราก็รักษาอธิปไตยในเขตพื้นที่ที่รับผิดชอบของเราได้ดีที่สุดโดยในพื้นที่ของเราก็ได้ให้กำลังพลเฝ้าระวังเป็นอย่างดีและไม่ประมาทหลังจากที่พบทุ่นระเบิดในพื้นที่บ้านโดนอาวจังหวัดศรีสะเกษซึ่งปัจจุบันเรายังไม่มีการถอนกำลังออกจากพื้นที่และยังตรึงกำลังเอาไว้อยู่ให้มีการเตรียมพร้อมโดยอยู่ในขั้นตอนการเจรจาในช่วงต่อไปก็จะมีการประชุม RBC ของแม่ทัพทั้งสองฝ่ายและตนก็หวังว่าเหตุการณ์จะไปในทางที่ดีซึ่งสถานการณ์ในพื้นที่ของเราไม่มีปัญหาแต่ที่เป็นห่วงคือพื้นที่จังหวัดสระแก้วพื้นที่ภาคหนึ่งก็ขอให้กำลังใจทั้งทหารและหน่วยงานราชการในพื้นที่ภาคหนึ่งที่จะต้องไปแก้ไขปัญหาพื้นที่ตรงนั้นแต่ในส่วนพื้นที่ของเราก็ยังไม่ประมาทพร้อมปกป้องอธิปไตยทุกรูปแบบแม่ทัพเผยอีกว่าตนใกล้จะเกษียณและจะมีการเปลี่ยนแม่ทัพภาคที่2ไม่น่าจะมีอุปสรรคอะไรเพราะแม่ทัพคนใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพภาค2ซึ่งก็อยู่อำนวยการยุทธในพื้นที่ชายแดนมาตลอดและก็รู้สถานการณ์อยู่แล้วทุกอย่างสามารถทำงานต่อเนื่องได้เลยไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรเพราะท่านเป็นคนเก่าแก่เคยเป็นนายทหารมาก่อนทางนี้ในส่วนพื้นที่ภาค 2 อยากให้ประชาชนและทหารที่อยู่ในพื้นที่ตลอดแนวชายแดนใช้สติมีความอดทนและก็ปฏิบัติหน้าที่ของตัวเองให้ดีส่วนพี่น้องประชาชนก็ขอให้ฟังคำแจ้งเตือนคำแนะนำจากทหารที่อยู่หน้าแนวเป็นหลักอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาให้ใช้เหตุผลและปฏิบัติตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่คอยติดตามข่าวสารที่ถูกต้องเพื่อการแก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้เกิดความเรียบร้อยตามความเป็นจริง
ความตึงเครียดในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มันมีการที่ว่าเหยียบระเบิดกับระเบิดอีกรอบ
ในห้องที่ผ่านมาก็เราก็ให้กำลังพลได้เฝ้าระวังไม่ประมาท แล้วก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีการถอนกำลังก็ยังตรึงกำลังกันอยู่ ครับแล้วก็ ให้มีความเตรียมพร้อม ซึ่งอยู่ในขั้นการเจรจา ของตามขั้นตอน ในช่วงต่อไปก็จะมีการประชุม RBC ของแม่ทัพทั้งสองฝ่าย แล้วก็หวังว่าเหตุการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ท่านไหมครับประเมินสถานการณ์ของเราตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็ ดูแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ทางสระแก้วนะครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจท่านแม่ทัพ ภาคหนึ่ง แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ท่านจะต้องได้แก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ
ส่วนทัพภาคสองเราก็ไม่ประมาทแล้วก็พร้อมปกป้องอธิปไตยในทุกรูปแบบอยู่แล้ว
มีอุปสรรคไหมครับ
ไม่เป็นฮะ แม่ทัพใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพซึ่งท่านก็อยู่ อำนวยการยุทธในพื้นที่มาโดยตลอดอยู่แล้ว ท่านรู้สถานการณ์ ทุกอย่างก็ ต่อเนื่องไปได้เลย ไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรกันใหม่ท่านเป็นคนเก่าแก่ใน ทัพภาคสองเป็นผู้การกองพลทัพที่6ผบ.กองกำลังสุรนารีเก่าอยู่แล้วครับ ไม่มีปัญหา
ให้ท่านให้กำลังใจทหารที่อยู่แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับช่วงนี้สถานการณ์ตึงเครียด
ครับในส่วนของพื้นที่ทัพภาคสองเองแล้วก็พี่น้องตลอดแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใด ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็มีความอดทน แล้วก็ปฏิบัติ ในหน้าที่ตัวเองให้ดี แล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้ฟัง คำแจ้งเตือนคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่หน้าแนวเป็นหลัก แล้วก็ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหา แล้วก็มีเหตุมีผล แล้วก็ ตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ดี แล้วติดตามข่าวสารที่ถูกต้อง นะครับเพื่อการ แก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้เกิดความเรียบร้อยตามความเป็นจริง
ก็เป็นชื่อเป็นเสียงของเก่าอันแล้วเป็นเสียงของเก่าอันแล้วในเงี้ยเงี้ย ในเงี้ยเงี้ย
ความตึงเครียดในพื้นที่ตอนนี้เป็นยังไงบ้างหลังจากที่มันมีการที่ว่าเหยียบระเบิดกับระเบิดอีกรอบ
อ๋อในช่วงที่ผ่านมาก็เราก็ให้กำลังพลได้เฝ้าระวังไม่ประมาท แล้วก็ปัจจุบันก็ยังไม่มีการถอนกำลังก็ยังตรึงกำลังกันอยู่ นะครับ แล้วก็ ให้มีความเตรียมพร้อม ซึ่งอยู่ในขั้นการเจรจา ของตามขั้นตอน ในช่วงต่อไปก็จะมีการประชุม RBC ของแม่ทัพทั้งสองฝ่าย แล้วก็หวังว่าเหตุการณ์จะพัฒนาไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ท่านไหมครับประเมินสถานการณ์ของเราตอนนี้ยังไงบ้าง
ก็ ดูแล้วก็น่าจะเป็นพื้นที่ทางสระแก้วนะครับ อันนี้ก็ให้กำลังใจท่านแม่ทัพ ภาคหนึ่ง แล้วก็ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องที่ท่านจะต้องได้แก้ปัญหาตรงนั้น
ครับ
ส่วนทัพภาคสองเราก็ไม่ประมาทแล้วก็พร้อมปกป้องอธิปไตยในทุกรูปแบบอยู่แล้ว
มีอุปสรรคไหมครับ
ไม่เป็นฮะ แม่ทัพใหม่ก็เป็นรองแม่ทัพซึ่งท่านก็อยู่ อำนวยการยุทธในพื้นที่มาโดยตลอดอยู่แล้วท่านรู้สถานการณ์ ทุกอย่างก็ ต่อเนื่องไปได้เลยไม่ต้องมาเรียนรู้อะไรกันใหม่ท่านเป็นคนเก่าแก่ใน ทัพภาค2เป็นผู้จัดการกองพลอันดับที่6ผบ.กองกำลังสุรนารีเก่าอยู่แล้วครับไม่มีปัญหา
ให้ท่านให้กำลังใจทหารที่อยู่แล้วก็ชาวบ้านด้วยนะครับช่วงนี้สถานการณ์ตึงเครียด
ครับในส่วนของพื้นที่ทัพภาค2เองแล้วก็พี่น้องตลอดแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใด ก็ขอให้ใช้สติแล้วก็มีความอดทน แล้วก็ปฏิบัติ ในหน้าที่ตัวเองให้ดีแล้วก็พี่น้องประชาชนก็ให้ฟัง คำแจ้งเตือนคำแนะนำจากเจ้าหน้าที่ทหารที่อยู่หน้าแนวเป็นหลัก แล้วก็ใช้อารมณ์ในการแก้ปัญหาแล้วก็มีเหตุมีผลแล้วก็ ตามคำสั่งของเจ้าหน้าที่ ในส่วนที่เกี่ยวข้องให้ดีแล้วติดตามข่าวสารที่ถูกต้อง นะครับเพื่อการ แก้ไขปัญหาในพื้นที่ให้เกิดความเรียบร้อยตามความเป็นจริงครับ